สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในเกมมือถือ Tokyo Ghoul Awakening Server SEA นะ ตอนนี้เนี่ยล่าสุดทางแอป X7 Game ก็เปิดให้เราสามารถดาวน์โหลดเกม Tokyo Ghoul Awakening Version Server SEA ได้แล้วนะครับผมก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ไทยของเรารวมอยู่ในนั้นด้วยนะ ส่วนในคลิปนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ผมจะมาแนะนำว่าเกมเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแนวประมาณไหนนะครับเผื่อว่าใครไม่เคยดูคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมได้แนะนำไป แล้วก็จะมาแนะนำตัวละครที่เราเนี่ยควรจะเรียดีหามาในการเอาไว้เล่นช่วงต้นเกมนะครับเพราะจะเป็นตัวละครที่เราจะสามารถนำไปเล่นได้ยาวๆยันท้ายเกมเลย แล้วก็จะมาแนะนำโค้ดด้วยนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยทางแอป X7 Game เขาได้มีการแจกโค้ดอะไรของเกมนี้อยู่บ้าง เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูกันที่รูปแบบการเล่นของเกมนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ก็จะเข้าไปต่อสู้ในโหมดเนื้อเรื่องนะ ตอนนี้พลังงานผมหมดก็ขอใช้ขวดในการเสกพลังงานเพื่อมาลงด่านให้ทุกคนได้ดูก่อนแล้วกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆของเกมนี้เนี่ยก็คือเวลาที่เราจะเข้าไปต่อสู้ตามด่านและตัวละครเราสามารถอัพเลเวลได้หรือว่าเพิ่มหรือว่าเลื่อนขั้นได้อะไรพวกนี้เนี่ยเราจะสามารถกดได้โดยเพียงแค่ปุ่มเดียวเลยนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาในการกดเข้าไปที่ตัวละครเพื่อทำการอัปเกรดทีละตัวนะ ตรงนี้มีตัวละคร 2 ตัวผมที่สามารถอัพเวลได้ ผมก็แค่กดปุ่มอัพเลเวลไปแบบนี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้ามีตัวไหนสามารถอัพขั้นได้เนี่ย ผมก็กดเลื่อนขั้นไปแบบนี้ได้เลยนะ ส่วนการจัดทีมของเกมนี้เนี่ยเราจะสามารถจัดได้สูงสุดที่ 4 ตัวละครนะครับ บวก 1 ตัวสำรองนะ แล้วก็จะมีตำแหน่งผู้ช่วยนะครับผมใส่ได้สูงสุด 5 ตัว ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นการบอกค่าพลังนะครับ ตรงนี้เนี่ยค่าพลังผมไม่ถึงค่าพลังขั้นต่ำแต่ผมคิดว่าน่าจะสู้ไหวก็กดต่อสู้ไปได้เลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในเกมกันแล้วนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมที่จะให้เราเลือกการ์ดตัวละครเพื่อใส่ไปทำการโจมตีนะครับ ในแต่ละ turn เนี่ยเราจะสามารถเลือกได้ 4 ช่องนะครับ หรือว่าเราจะปล่อย auto ไปก็ได้ ตัวเกมจะทำการเลือกการ์ด skill ให้โดยอัตโนมัตินะ และอีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องรู้ก็คือเกมนี้มันจะมีการแบ่งตัวละครออกเป็นสีๆนะครับ แต่ละสีแต่ละสายเนี่ยมันจะเป็นการชนะทางแล้วก็แพ้ทางกันนั่นเองนะครับผมก็เริ่มที่แดงชนะเขียวเขียวชนะฟ้าแล้วฟ้าก็จะวนมาชนะแดงอีกรอบหนึ่งนะ ส่วนแสงกับมืดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการแพ้ทางชนะทางกันเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตัวละครที่แพ้ทางไปตีตัวที่ชนะทางเนี่ยเราก็จะสร้าง damage ได้เบาลงนะ ส่วนถ้าเราตัวละครที่ชนะทางไปตีตัวละครที่มันแพ้ทางเนี่ยก็จะสามารถสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูการต่อสู้กันนะ พอเลือกการ์ดครบเป็นที่เรียบร้อยตัวละครก็จะเริ่มทำการโจมตีโดยอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะขอปล่อย auto ไปเลยแล้วกัน เพราะรูปแบบการเล่นของเกมนี้เนี่ยทำมาได้เข้าใจไม่ยากเลยนะครับ ตัวนี้ก็ตีหมู่ไปนะครับผมโดนไปทุกตัวนะ แต่ว่ายังไม่มีตัวไหนตายเลยนะครับ แต่ว่าที่สุดท้ายเนี่ยก็ฆ่าไปได้ตัวหนึ่งฝั่งตรงข้ามก็เหลือเพียงแค่ 3 แล้ว อันนี้ก็ตีไปครับผมตีไปเป้าเดี่ยวโดนไป 20,000 นะ อันนี้ก็หวดต่อครับ2เป้าหมายนะครับโดนไปเท่าไหร่วะโดนไป 16,000 ฝั่งตรงข้ามก็เหลือเป็นแค่ตัวเดียวแล้วนะเป็นตัวบอสด้วย ตีทีมผมมาเท่าไหร่ครับผม โดนไป 10,000 แบบนี้ผมน่าจะไหวชิวแล้วแหละถึงแม้ว่าค่าพลังตรงด่านมาแนะนำว่าผมน้อยกว่าแต่พอเข้ามาเล่นจริงแล้วเนี่ยผมก็สามารถชนะได้แบบไม่มีปัญหานะครับ หวดไปครับผมตายเลยไหมยังไม่ตายเหลือไว้ทำไมนิดเดียวเนี่ยหลอดเลือดดำแล้วนะครับผมอันนี้น่าจะหายแน่นอนนะครับถ้าโดน skill นี้ อันนี้ก็เป็นการโจมตีสายที่เราแพ้ทางก็จะเห็นได้ว่า damage มันโดนลดลงนะครับแต่ยังไงผมก็ชนะอยู่ดีก็ก่อนที่เราจะไปดูการแนะนำตัวละครแล้วก็โค้ดของเกมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีในการดาวน์โหลดเกมนี้ผ่านแอป x7 Game กันก่อนเลยกันขั้นตอนแรกนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยทำการกดมาที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็ลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดเราจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับให้เราทำการกดไปที่คำว่า Download for Android ได้เลยหลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้มาเป็นตัวไฟล์ APK ของแอป X7 Game นะก็ให้เราทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ตัวแอป X7 Game มาแบบนี้ให้เราทำการเปิดตัวแอป X7 Game ขึ้นมาพอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับก็ให้เราไปที่ช่องค้นหานะครับผมแล้วก็พิมพ์ชื่อเกมแล้วก็กดค้นหาได้เลยนะเราจะเจอกับตัวเกมที่ด้านบนสุดนะครับก็ให้ดูเซิร์ฟเวอร์ให้ดีนะข้างล่างเนี่ยจะเป็นของเซิร์ฟเวอร์ global นะครับส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นของเซิร์ฟเวอร์ SEA นะครับก็ให้โหลดอันที่มันมีคำว่า SEA ข้างหลังนั่นแหละครับผมก็ให้เราทำการกดดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยทีนี้สำหรับคนที่เข้าเกมมาครั้งแรกตัวเกมก็จะเด้งมาที่หน้าล็อกอินนะครับผมก็มีวิธีดีๆในการล็อกอินโดยการใช้เพียงแค่อีเมลอันเดียวไม่จำเป็นต้องจำรหัสผ่านให้วุ่นวายนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยให้เรากดมาที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะเราจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับผมก็ด้านบนเนี่ยให้เราทำการกรอกอีเมลที่เราต้องการจะใช้ล็อกอินไปได้เลยพอเรากรอกอีเมลเสร็จแล้วให้เรามาที่ช่องรหัสตรงนี้นะครับกดคำว่ารับรหัสจะมีโค้ดเนี่ยส่งไปที่อีเมลด้านบนที่เรากรอกนะครับให้เรานำโค้ดที่เราได้รับจากอีเมลมาใส่ที่ช่องกรอกรหัสตรงนี้หลังจากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยทีนี้ครั้งต่อไปที่เราต้องการที่จะล็อกอินเกมเนี่ยก็ให้เราจำเพียงแค่อีเมลก็พอนะครับทีนี้เราก็มาดูวิธีในการหาโค้ดมาใส่ของเกมนี้กันนะครับผมก็ขั้นตอนแรกให้เราทำการเปิดตัวแอป X7 Game ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ให้เราเนี่ยกดไปที่เมนูที่ 2 ตรงนี้นะแล้วก็จะเจอกับหน้ารหัสของขวัญตรงนี้นะครับผมก็จะเจอกับโค้ดเต็มไปหมดเลยก็จากที่ผมนับดูนะครับแล้วผมก็ได้รับไปแล้วด้วย1โค้ดเนี่ยเหมือนกับว่าตอนนี้ตัวเกมจะมีโค้ดให้เราทั้งหมด10 โค้ดด้วยกันก็วิธีในการรับโค้ดนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปที่คำว่ารับแบบนี้ได้เลยนะก็จะทำการคัดลอกโค้ดให้เราโดยอัตโนมัติส่วนวิธีในการใส่โค้ดเนี่ยก็ให้เราเปิดเข้าไปที่คำว่าตั้งค่านะครับผมบัญชีนะแล้วก็โค้ดแรกตรงนี้นะครับผมก็ให้เราทำการกรอกโค้ดไปได้เลยนะครับผมแล้วก็กดยืนยันนะเราก็จะได้รับของรางวัลกลับมาแบบนี้ก็เดี๋ยวผมขอไปทำการกรอกโค้ดให้ครบ10โค้ดก่อนแล้วกันตอนนี้ผมก็ได้กรอกโค้ดแล้วก็รับรางวัลจากกล่องจดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีเพชรอยู่ที่ 7,900 นะครับผมแล้วก็จะมีตั๋วธรรมดาอยู่ที่53 ตั๋วเดี๋ยวเราจะมาสุ่มให้หมดเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันเนี่ยเดี๋ยวผมขอมาแนะนำตัวละครก่อนแล้วกันว่ามีตัวไหนมันดีบ้างนะครับผมก็เริ่มที่ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว limited หรือว่าพระเอกของเรื่องนะครับผมที่เป็นตู้ rate up ตอนนี้นะแนะนำว่าถ้าเรามีโอกาสสุ่มได้เนี่ยสุ่มมาเลยนะครับได้ใช้ยาวๆแน่นอน ส่วนตัวที่2เนี่ยก็น่าจะเป็นนางเอกของเรื่องนะครับรู้สึกว่านางเอกของเรื่องเนี่ยน่าจะสุ่มได้จากตู้ธรรมดาด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมที่เป็นสายหมัดนะครับผมก็สามารถใช้ได้ยาวๆเหมือนกันนะ ตัวนี้นอกจากได้รับจากการสุ่มกาชาแล้วเนี่ยเราก็ยังได้รับจากแพ็คในการเติมครั้งแรกด้วย ส่วนตัวที่เหลือที่ผมเห็นเขาใช้กันเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมที่เก่งเหมือนกันนะ สามารถนำมาแบกได้ในช่วงแรกและก็ตัวแจกฟรีตัวนี้นะครับผมก็สามารถเล่นได้ยาวๆเหมือนกันนะ ตัวละครที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกาชากันต่อเลยแล้วกัน ก็ผมน่าจะสุ่มตู้ limited ได้ 2 ครั้งนะครับผมก็กดไปที่ 10 ครั้งแรกครับ ตัวนี้ขอข้ามเลยแล้วกันนะ โอเคได้มาเป็นตัวละครระดับ SR นะครับผมงั้นเราไปกันต่อรอบที่ 20 ครั้งเนี่ยผมก็ไม่หวังว่าจะได้ตัวละครอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ได้จริงด้วยนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คาดหวังแต่ก็ยังแอบหวังอยู่ลึกๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันที่ตู้ธรรมดาแล้วกัน ตู้ธรรมดาตัวที่ผมน่าจะอยากได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นนางเอกของเรื่องนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูว่าโอกาส 50 ครั้งผมจะได้สักตัวหรือเปล่าที่มาเป็นระดับ SSR ก็เดี๋ยวเรากดไปที่ 10 ครั้งแรกนะครับผมแล้วก็ skip ไปเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ ก็ยังไม่ได้นะครับผมไปรอบที่ 20 กันครับ skip ไปเลยนะ ยังไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวไปรอบที่ 30 กัน skip ไปครับ ก็มาแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครระดับ SSR แต่ว่าตัวนี้ทำไมปิดหน้าปิดตาเลยเนี่ย ไม่รู้เลยนะครับผมว่าหน้าตาเป็นไงนะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้รับตัวละครระดับ SSR มาแล้ว แต่ก็ยังไม่ใช่เป้าหมายที่เราต้องการนะครับ แต่ก็ยังเหลือโอกาสอีก 20 ครั้งเผื่อว่าจะได้ตัวละครที่เราต้องการ เดี๋ยวเราลองไม่ skip ดูสักหน่อยแล้วกันว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะ ถ้าออกมาเป็นเศษลุงเนี่ยก็ใช่เลยนะครับโอเค เศษลุงไหมไม่ลุงงั้นก็ skip ได้เลยครับ เดี๋ยวไปดูกันที่รอบสุดท้ายว่าจะได้อะไรกลับมา ตัวนี้ขอไม่ skip เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ มาดูกันว่าจะได้ไหมเศษลุงมาหรือเปล่า ลุงป้าเนี่ยไม่ลุงนะครับผมก็ skip ไปได้เลยนะก็เป็นว่าสำหรับคลิปในการมาแนะนำเกมมือถือ Tokyo Ghoul Awakening Server SEA ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าใครที่สนใจอยากดาวน์โหลดเนี่ยผมก็ได้แนะนำวิธีในการดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะครับ ก็ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วกันนะครับ